งบทั้งหมดนี้ก็เป็นงบที่จะทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจทั้งทั้งทั้งภาค ทั้งภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐนะคะที่ทำให้เศรษฐกิจมันเติบโตได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออย่างงบต่างๆเนี่ยก็ทบทวนโดยโดยหลายหน่วยงานอยู่แล้วแล้วก็ ใครที่มีข้อท้วงติงอย่างเช่นงบดิจิทัลวอลเล็ตงบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รับ รับฟังความคิดเห็นหมด แล้วก็เป็นงบที่จัดสรรทั้งหมดนะคะคิดว่าอันนี้มันก็เป็นส่วนที่จะทำให้เศรษฐกิจเติบโตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าตรงเป้าอยู่นะคะ
ก็มั่นใจใช่ไหมคะว่าแต่ละกระทรวงนี้จัด
เป้าเรื่องของการ เศรษฐกิจโลกด้วยไหมคะ
อะไรนะขออีกทีได้ไหมทั้งสองคน พี่ต่ายก่อน
มั่นใจใช่ไหมคะว่างบที่ที่จัดแต่ละกระทรวงจัดสรรมานี่มันตรงเป้าแล้วโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจบวกกับเรื่องของอ่าเศรษฐกิจโลกภาษีทรัมป์อะไรอย่างเงี้ยมันจะตรงเป้ากับการแก้ปัญหาได้
ค่ะ ค่ะ ตรงเป้าค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนั้นก่อนที่เรามีจัดเรามีลองจัดไว้อยู่รอบหนึ่งอยู่แล้วก่อนที่จะมีภาษีทำนะคะมันก็ต้องวางมาเรื่อยๆอยู่แล้วแล้วพอเริ่มมีภาษีปุ๊บเนี่ยก็ก็ปรับเปลี่ยนอย่างที่เห็นกันก็ฟังความคิดเห็นทั้งหมดนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยมันเป็นมันบอกเลยที่มันเป็นส่วนที่จะทำให้แบบกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าช่วยในเรื่องการเติบโตของเศรษฐกิจทั้งภาครัฐภาคเอกชนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันตรงเป้าอยู่แล้ว โอเค ค่ะ
ส่วนของคุณทักษิณนะคะที่จะขอให้มีการโยกงบเรื่องของดิจิทัลนะคะที่เอาไปใช้ต่างๆเนี่ยเอามาใช้เรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะตรงนี้นายกมอง
ใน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 งบเนี่ยมันมีในเรื่องของยาเสพติดอยู่แล้วด้วยนะคะมันมีเรื่องของยาเสพติดด้วยเรื่องของเอ่อมันเป็นวาระแห่งชาติอยู่แล้วเนาะเป็นวาระที่ที่รัฐบาลให้ความสำคัญอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ก็รับฟังความคิดเห็นค่ะ
ฝ่ายค้านเองก็มองว่าถ้าจะโยกโยกงบอย่างที่คุณทักษิณแม้จาก หนึ่งจุดห้าเจ็ด
อืม
ล้านเนี่ยไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ควรที่จะเอางบกลางมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจยาเสพติดดีกว่าไหม
พูดถึงปัญหายาเสพติดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่งบ
อืมมันมีการแบ่งงบไว้อยู่แล้วนะคะแล้วอะไรที่จำเป็นและเร่งด่วนก็คืองบกลาง เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะดูกันอีกทีระหว่างการทำงานด้วยว่าถ้ามีอันไหนแทรกเข้ามาที่เป็นความจำเป็นและเร่งด่วนเนี่ยก็คืองบกลางก็สามารถใช้ได้นะคะแต่ว่าถ้าอันไหนที่มันสามารถอยู่ในงบได้ก็อยู่ในงบไปแล้วค่อนข้างจะครอบคลุมทุกหัวข้อแล้วด้วยนะคะ
คุณทักษิณอาสาตัวเข้ามาดูแลแก้ไขปัญหาลงพื้นที่ด้วยนะคะนายกเป็นยังไงบ้างมองไงบ้าง
โอ้ทุกทุกกำลังทุกความช่วยเหลือดีค่ะทุกกำลังทุกความช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นเอกชนคนใดก็ได้คนใดก็ตามนะคะถ้าจะช่วยในปัญหาสังคมได้เนี่ยแล้วยังไงเนี่ยยินดียินดีร่วมมือกันนะคะจะมาคุยกับทางรัฐบาลก็ได้ยินดีเช่นกันนะคะเพิ่นคุณทักษิณเป็นเป็นคุณพ่อนะคะมันก็เลยอาจจะว่ามีการคอมเมนต์ได้ได้ใกล้ได้ใกล้ชิดนะคะแต่ซึ่งว่าถ้าท่านจะไปลงพื้นที่เองนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวของท่านอยู่แล้วตามตามสะดวกแต่ว่าจริงๆแล้วใครก็ตามที่คิดจะช่วยประเทศชาตินะคะยินดีเสมอนะคะจริงดิฉันเองก็เคยก็มาจากภาคเอกชนเช่นกันนะคะวันนี้เป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยก็ก็รับฟังอยู่แล้วแล้วมีโอกาสบางทีได้ไปฟังนักธุรกิจพูดนั่นนี่เงี้ยเราก็รู้สึกว่าอะไรเป็นประโยชน์ต่อประเทศนี่เราหยิบมาใช้เลยนะคะอันนั้นมันเป็นสิ่งที่สิ่งที่ดีอยู่แล้วค่ะ
ในช่วงที่รัฐบาลกำลังเดินหน้าแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยแต่มันก็มีปัญหาในเรื่องของมีข่าวในเรื่องความขัดแย้งภายใน
เห็นด้วยกับงบใช่ไหม
พรรคร่วมรัฐบาลกันเองโดยเฉพาะกับพรรคภูมิใจไทยตรงนี้เนี่ยตกลงข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงคะท่านนายก
ข้อเท็จจริงคือว่าทุกพรรคการเมืองมีการเห็นไม่ตรงกันจริงๆในหลายๆเรื่องนะคะแต่ไม่ได้แตกกันนะคะไม่ได้งัดกัน คืออย่างที่บอกเลยว่าการเห็นไม่ตรงกันมันเป็นเรื่องปกติตัวดิฉันเองคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ healthy นะหมายความว่าทุก relationship นะคะไม่ว่าจะเป็นคู่ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเราได้มีการขัดกันและปรับความเข้าใจกันได้ดิฉันว่ามันก็จะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะอันนี้อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้เลยนะคะ
สัญญาณหนึ่งที่คุณพ่อพูดก็คือในช่วงระยะเวลาที่เหลือของรัฐบาลจะไม่มีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีโดยเด็ดขาดมันมีสัญญาณอะไรเหรอคะที่ว่าจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่า
สัญญาณจากสื่อมวลชนหรือเปล่าล่ะ ว่าจะให้เปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีอย่าเพิ่งเบื่อกันสิคะ
ท่านนายกคะ
นะคะถ้ามีก็บอกได้อืมขอบคุณมากค่ะ
ท่านนายกคะเห็นด้วยไหมคะที่คุณทักษิณอ่ะให้โยกงบอะค่ะ
สุดท้ายแล้วนะ เอ่อคงยังไม่ได้โยกนะคะยังไม่ได้โยกตอนนี้แต่เดี๋ยวซึ่งเนี่ยเดี๋ยวให้ฝ่ายรัฐบาลช่วยกันดูกันเรื่องเรื่องการบริหารแต่ทุกคอมเมนต์ถ้าเป็นประโยชน์ก็รับรับฟังไว้นะเราเราต้องเราต้องอยู่บนบนแผ่นบนหน้าเดียวกันว่าเราจะช่วยกันพัฒนาประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งบี้กันเองใจเย็นๆนะคะแล้วก็ช่วยกันว่าอันไหนมีประโยชน์สูงสุดเดี๋ยวทำทำด้วยกันอย่างนั้น
ท่านนายกคะท่านนายกคะมีอะไรอยากจะ
นะขอบคุณนะคะนะคะ
ท่าน
บอก